ใครเลี้ยงหมาจะรู้ดีครับว่าหมาเนี่ยมันรักเจ้าของมากๆเลยนะครับรักเนาะ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าบางครั้งพอเห็นเจ้าของเนี่ยกำลังมีภัยอันตรายนะมันก็จะเข้าไปช่วยหรือว่าเข้าไปช่วยป้องกันนะคุณผู้ชมครับนี่ครับเจ้าลำไยเห็นคุณยายนะครับเจ้าของบ้านกำลังจะถูกงูฉกใช่ไหมรีบเห่าเลยคุณผู้ชมครับรีบช่วยยายเลยทันทีคุณผู้ชมไปดูภาพพร้อมกันครับ
เอามาเอามา
นี่
ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
โอ้โหสู้ไม่ถอยเหมือนกันครับ
โอ้
งูเลื้อยไปทางไหนเจ้าลำไยนี่ก็วิ่งตามไปครับ
นี่แหละองครักษ์พิทักษ์ยาย
ดูยายก็พยายามตะโกนบอกลำไยออกมาลำไยออกมา
เขาก็เป็นห่วงเนาะ
กลัวถูกงูกัดไงนึกอ้อกมางูมันฉกขึ้นมาไม่รู้งูมีพิษหรือเปล่าก็ไม่รู้ดู
โอ ไอ้ดู อุ้ย ดูมันยังเข้าไปกัดดู
ซ่าเหลือเกิน
โอ้โห
เฮ้ยแต่มันเป็นสัญชาตญาณของหมาจริงๆนะเวลาเจองูจะแบบเนี้ยจะเข้าไปแบบเข้าไปกัดเข้าไปฟัดเนี่ยนะ
เหรอ กัดจมเขี้ยวเลยอะเมื่อกี้
นี่คือคลิปที่เจ้าลำไยนะครับหมาพันธุ์ไทยเพศเมียอายุ4 ขวบนะครับกำลังเห่านะไล่กัดงูที่ซ่อนตัวอยู่ในแคร่ในครัวนะครับขณะที่งูก็ดูดุร้ายพอสมควรนะก็พยายามจะแหวงฉกนะครับสุดท้ายนี่กู้ภัยมาช่วยจับใส่กระสอบแล้วเดี๋ยวไปปล่อยกันนะ คือจังหวะนั้นครับคุณผู้ชมครับหลายคนก็ตกใจ ก็เป็นห่วงทั้งหมาทั้งคนนั่นแหละคุณผู้ชมครับ แต่พอเจ้าที่มูลที่ใต้เต็กตึงสีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชมาถึงก็จับได้อย่างง่ายดายครับ งูตัวนี้คืองูสิงดงครับ ยาวประมาณ2 เมตรครึ่งได้ แต่ยังโชคดีที่เป็นงูไม่มีพิษ ไม่งั้นเจ้าลำไยอาจจะไม่เหลือแล้วเหมือนกันนะ เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นช่วงค่ำนะครับของเมื่อวานนี้ในบ้านหลังนี้ครับ บอกบ้านเลขที่ก่อนเลยแล้วกันครับบ้านเลขที่ 60/2 นะครับอยู่ที่อำเภอศรีชนนะ สอบถามคุณยายเจ้าของบ้านครับให้ข้อมูลบอกว่า ไปเจองูตัวนี้นะครับ อยู่ในครัวคือยายเนี่ยมาหาอะไรกินไง ก็มีน้องลำไยครับเจ้าหมาตัวนี้เดินตามหลังมาด้วย พอมาถึงในครัวครับเจ้าลำไยก็ส่งเสียงเห่าไม่หยุดเลยทีเดียว ตอนแรกยายยังสงสัยว่ามันเห่าอะไรถ้าไปทำมาพองูมันถูกเจ้าลำไยไล่นะฮะคุณผู้ชมครับมันก็เหมือนว่าโอ้โหเลื้อยไปเลื้อยมาอยู่ในครัวแบบนั้นคือยายก็กลัวไง ก็เลยหนีออกมาก่อนแต่ ก็ตะโกนบอกว่าลำไยลำไยออกมาออกมาออกมาคือตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นงูอะไรคิดว่าเป็นงูเห่าหรือว่างูจงอางด้วยซ้ำครับเพราะว่าตัวมันดำๆใช่ไหมนี่ยังโชคดีที่เป็นงูไม่มีพิษนะ ส่วนน้องลำไยครับก่อนหน้านี้เคยเห่ามาเยอะแล้วอะไรที่เป็นแบบสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในบ้านครับตัวเหี้ยหรือว่างูอะไรที่มันไม่มีพิษเนี่ย ลำไยเนี่ยเห่าทุกๆ ครั้งที่ก่อนที่มันจะทำร้ายผู้คนในบ้านแล้วนะครับ
โอ้โหดูสิองครักษ์พิทักษ์ยาอย่างแท้จริงเลยเนาะ
เนาะ
สุดยอดนี่
เลี้ยงไม่เสียข้าวสุกแบบ
ไม่เสียอาหารเม็ด <laughs> ไม่รู้ตอนนี้ยายให้กินข้าวสุกหรือว่าอาหารเม็ดกันเนาะ